สวัสดีสื่อมวลชนที่น่ารักทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีแฟนๆ Socialcam วันนี้พี่โบกัสขอเป็นตัวแทนจากน้องแจ๊สทิฟฟานี่นะครับ หรือว่านายสรวีนัทที ซึ่งวันนี้ได้มีจดหมายฉบับหนึ่งที่เขียนมาหาพี่โบกัส เป็นจดหมายจากน้องแจ๊สวันนี้พี่โบกัสขออ่านจดหมายฉบับนี้ ให้ทุกคนทั้งประเทศได้รู้กันเลยนะครับ ถึงความประสงค์ดีของน้องแจ๊ส กราบเรียนสื่อมวลชนทุกสำนัก ข้าพเจ้า นายสรวีนัทที มีความประสงค์แจ้งเรียนทุกท่านรวมถึงประชาชนทั้งประเทศ ให้เป็นผู้รู้โดยพร้อมกันณบัดนี้ และมีความเข้าใจตรงกันจากจดหมายฉบับนี้ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอยุติบทบาททั้งหมดจากตำแหน่งอดีตมิสทิฟฟานี่ปี สองพันเก้า และขอยุติบทบาท ทางวงการบันเทิงทั้งหมด นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จึงเรียนมาเพื่อทราบ และกราบขอความอนุเคราะห์จากสื่อทุกสำนัก ยุติการตีแผ่และติดตามข่าวสารข้อมูลของข้าพเจ้าทั้งหมด เพื่อประโยชน์สูงสุดในการดำเนินชีวิตสู่สามัญชนของข้าพเจ้านับตั้งแต่บัดนี้ ขอกราบขอบพระคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุน ข้าพเจ้าตั้งแต่เข้าวงการ และหลังรับตำแหน่งมิสทิฟฟานี่ปี สองพันเก้า จนถึงปัจจุบันนี้ ขอขอบคุณองค์กรทิฟฟานี่ยูนิเวิร์ส ขอขอบคุณท่านดรเสรีวงษ์มณฑา คุณอาริสาพันธุศักดิ์ คุณหนุ่มจีสตาร์ และผู้มีพระคุณทุกท่าน ที่เป็นผู้สร้างและเป็นผู้ร่วมประสบการณ์ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ของข้าพเจ้า ขอบารมีแห่งพระ สัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ลมหายใจแห่งความสุขและความพ้นทุกข์ พึงบังเกิดด้วยข้าพเจ้าและทุกท่านนับตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานในอนาคตอันไกลนี้ ด้วยความเคารพนายสรวีนาที ซึ่งน้องแจได้เขียนไว้นะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนและได้ฝากไว้ให้หลังวันที่สิบหกเมษายนนะครับ พี่โบกัสขออัปเดตข่าวน้องแจ๊สเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ